สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับท่านนายกของพวกเราอีกครั้งนะคะในรายการนายกพบประชาชนค่ะสำหรับวันนี้ท่านนายกก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยองใช่ไหมคะทราบมาว่ามีการจัดตั้งเป็นชมรมแล้วนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยฮะก็ในเทศบาลนครระยองก็ ชมรมผู้สูงอายุตั้งมาก็ หลายปีแล้วฮะหลายปีตอนนี้ก็มีสมาชิก
ค่ะ
ทยอยเข้ามาเรื่อยตอนนี้ประมาณ เกือบ 1,500 คนแล้ว
เกือบๆ1,500คนแล้ว
ฮะเกือบ 1,500
ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งชมรม
ก็ คือวัตถุประสงค์จริงๆแล้วก็ผมอยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
นะและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เกิดมาเขาเรียกมาทำกิจกรรมร่วมกันเรียกว่าสันทนาการ
อืม
พวกนี้ก็ผู้สูงอายุก็อยากจะเหมือนว่าเวลามาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วจะลืมวัย
ค่ะ ค่ะ
จะลืมวัยครับลืมวัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้สูงอายุทำจนลืมวัยทำให้มีสุขภาพจิตเนี่ยดีขึ้น
อืม ค่ะ
พอสุขภาพจิตดีปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็ทำให้ผู้สูงอายุไม่ค่อยเจ็บป่วย
ค่ะ
แล้วมีสุขภาพแข็งแรง
อื
ลูกหลานก็มีความสุข
ม ค่ะ
นี่คือวัตถุประสงค์
ค่ะ
เนี่ย
วัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะแล้วในส่วนของกิจกรรมทราบมาว่ามีกิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้าง
ครับผมฮะ ครับ ก็ทุกเดือนนะฮะทุกเดือนทางผู้สูงอายุก็จะมีประชุมกันประชุมเพื่อมาทำกิจกรรมร่วมกันในหลายๆรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งเป็นชมรมมีประธานชมรมผู้สูงอายุมีคณะกรรมการก็เขาว่าเดือนนี้จะทำอะไร
ค่ะ
เดือนหน้าจะทำอะไรทำอะไรก็จะมาทำรู้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็เดี๋ยวก็มีนัดคุณหมอมาดูแลสุขภาพมาตรวจสุขืภาพเชิญวิทยากรที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อ ม ค่ะ
ด้านต่างๆ ที่ผู้สูงอายุเนี่ยอยากจะรู้
ค่ะ
และทางเทศบาลเองก็เมื่อผู้สูงอายุเขาได้มา ในรอบปีเนี่ยได้มา ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเนี่ย ทางผู้สูงอายุเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยก็จะตั้งงบประมาณไว้ให้
อืม
ก้อนหนึ่ง เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีโอกาส เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานในที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆโดยให้ผู้สูงอายุเนี่ย ได้ตกลงกันเองว่า ปีนี้เราจะไปที่ไหนกันดีปีต่อไปเราอยากจะไปที่ไหนหรืออาจจะแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มก็ได้ว่าถ้าเกิดไปคณะที่ไหนแห่งเดียวเนี่ยมันใหญ่ตื้อ มันเยอะเกินไปก็แบ่งเป็นสัก2กลุ่มกลุ่มนี้ ไปที่จังหวัดนี้อีกกลุ่มหนึ่งไปจังหวัดนี้หรืออีกกลุ่มนี้ไปเดือนนี้ไปที่นี้
อืม ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เว้นอีกสักระยะหนึ่งไปที่เดียวกันก็ได้
ค่ะอืมก็คือแล้วแต่ผู้สูงอายุให้ท่านเป็นคนเลือกเองนะคะ
อืม ฮะ ฮะ
แล้วสำหรับ ชมรมผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดมีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยองที่ยังไม่ได้เข้าชมรมอยากจะเข้าชมรมต้องทำยังไงบ้างคะ
โอ้โห ยินดีเลยครับเขาผู้สูงอายุเขาจะกำหนดกันเองว่า กำหนดกันว่าเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้กี่วันใช่ไหมใช้เวลา1 เดือน ประกาศให้ทุกคนได้ทราบใครที่มีอายุ 60 ปีเชิญมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุได้เลยก็จะมีผู้สูงอายุเขาจะตั้งโต๊ะที่เทศบาลเลยครับ
ค่ะ
มารับสมัครลงทะเบียนอะไรกันน่ารักมากน่ารักมากแล้วผมอยากจะกราบเรียนอย่างเงี้ยว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาที่ผมตั้งงบประมาณเนี่ย ไปให้ผู้สูงอายุไปศึกษาดูงานอะไรต่างๆ พูดง่ายๆว่าไปพักผ่อนด้วยไปศึกษาดูงานด้วยไปทำกิจกรรม นอกพื้นที่ด้วยเนี่ย ไปนะครับ ทุกคนไปเห็นผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ย ทึ่งเลย
ค่ะ
ทึ่งนะฮะเจ้าที่ที่ติดตามไปเนี่ย ว่าไม่น่าเชื่อว่าผู้สูงอายุ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ลืม เรื่องอายุไปเลยแข็งแรงนี่กว่าคนติดตามไปอีกเชื่อเด็กหนุ่มสาวที่ติดตามไปดูคอยดูแลดิ
ค่ะ ค่ะ ก็
บางคนนะไปขึ้นดอยสุเทพเนี่ย
ค่ะ
เดินแบบไม่มีการเหน็ดเหนื่อยเลยคนติดตามไปเนี่ยเดินแทบไม่ไหวนี่ผู้สูงอายุทั้งหมดไปหลายร้อยคนเนี่ยเก่งมากฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงมากๆเลย
คือเราแสดงว่า เราประเมินผลแล้วว่าเมื่อมีชมรมผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
พอมีสุขภาพจิตดีเนี่ยสุขภาพกายเนี่ยจะแข็งแรงจะ
อืม
ไปทำธุรกรรมหรือไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนเนี่ยอย่างนี้เลย
ค่ะ
และบางครั้งในมีกิจกรรมประเพณีของท้องถิ่นอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นของเทศบาลหรือเป็นของจังหวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผู้สูงอายุเขาจะรวมกลุ่มกัน จัดการแสดงขึ้นมาในหลายๆชุดไม่ว่าจะเป็น
อืม
ลำพัด ลำดาบ
ค่ะ
ลำอวยพร
อืม
ตั้งคณะร้องเพลงฉ่อย
ค่ะ
ไปร่วมแสดงทุกคนที่ไปดูผู้สูงอายุเล่นแล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่า ขนาดไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยมืออาชีพอายเลยนะ
ค่ะ
มืออาชีพอายเลยเล่นได้ดีมากท่านผู้ว่า มาเปิดหลายงานเห็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยบอกโอ้โหเหลือเชื่อว่าผู้สูงอายุทำได้ถึงขนาดนี้
ค่ะ
มีฝีไม้ลายมือแล้วก็สามารถแสดงได้อย่าง ไม่เคอะเขินไม่เหมือนเป็นมืออาชีพ
อืมค่ะก็ถือว่า ชมรมผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมือนเป็นเวทีให้กับผู้สูงอายุเนี่ยได้มาแสดงความสามารถมาแสดงศักยภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
ก็เนี่ยน่าเป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยที่ คือยินดีแทน ครอบครัวผู้สูงอายุยินดีแทนลูกหลาน
ค่ะ
ดีใจที่เห็นผู้สูงอายุของท่านเนี่ยมีสุขภาพจิตมีสุขภาพกายที่แข็งแรง
ค่ะ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมสิ่งดีๆนะคะที่ทางเทศบาลนครระยองเนี่ยได้จัดไว้ให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะเมื่อผู้สูงอายุสุขภาพจิตดีแล้วก็ส่งผลให้สุขภาพกายดีด้วยนะคะ ลูกหลานก็ไม่ต้องคอยกังวลสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลอะไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และท่านนายกลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ